เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปชมบรรยากาศนะคะ บ้านสวนในยามค่ำคืนกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ เรียนเชิญค่ะทุกคนจ้าเดี๋ยวขอปิดประตูก่อนนะคะ แมลงมันจะเข้าค่ะ นี่ตอนนี้คือต้องบอกเลยว่าเดินออกมาหน้าบ้านเราจะเห็นต้นโซ่ทองคล้องใจแบบนี้2ต้นคู่เลยนะคะ ดอกกำลังสวยงามมากเลย รู้สึกใจฟูมากอะ เนาะอ่ะไป หลายคนก็คงถามว่าเดือนหนึ่งค่าไฟบ้านสวนเท่าไหร่จอยก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวรู้จะมาบอก เพราะว่ามันยังไม่ครบเดือนเลยค่ะ กุหลาบดูสิหอมมาก โอ้ยกุหลาบพันธุ์นี้หอมสุดเลยอะมันคือพันธุ์อะไรใครรู้คอมเมนต์มาหน่อยค่ะ ซูมมาใกล้ๆหน่อยค่ะ หอมมากจะซื้อมาปลูกอีกอะ สวยอะ นี่ สวนหลังบ้านฉันก็มืดตึ๊บเลยตอนนี้ แต่ก็มีโซลาร์เซลล์ปิดหมดนะ แล้วก็ติดกล้องวงจรปิดรอบบ้าน เอาจริงนะ กล้องวงจรปิดบ้านสวนอะเป็น10ตัว เยอะกว่าบ้านกรุงเทพอีก ไม่ได้ติดไว้อะไรนะ ไว้ดูบ้านตัวเองด้วย เวลาแบบคิดถึงคิดถึงก็เปิดดู มันก็เลิศอยู่ ป่ะ ชมบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ อากาศเป็นยังไงบ้างตอนนี้ ก็เย็นๆ แต่ไม่ได้หนาวมาก ลมไม่มี นะคะ ในส่วนของ มันเย็นสบายชิลนั่งกินหมูกระทงเฮ้ยวันนี้แปลกป่ะ แมลงไม่ค่อยมีป่ะ แต่จริงๆมันก็ไม่ได้มีเยอะอยู่แล้วนะ ส่วนยุงเนี่ย ถ้าถามยุงเนี่ย จอยจะบอกว่ายุงที่กรุงเทพบ้านจอยเนี่ย แม่งเยอะกว่า ที่นี่อีกนะ ตอนแรกก็คิดว่าหูแม่งนั่งไม่ได้แน่เลยตกเย็น สรุปชิลมากเลยแกดูเดี๋ยวเนี่ย โคตรปังเลยอะชีวิต นะ นี่แหละทำงานเหนื่อยๆมา อันนี้มันเตี้ยไปปะ หรือมันก็ จริงเหรอ เฮ้ยแต่มันก็โอเคแล้วแหละ อันนี้เป็นชิงช้าใหม่ที่สั่งพี่เขาทำเพิ่มนะคะ เพราะว่าลูกน้อยกอยใจฉันชอบแย่งแบบแย่งกัน เวลามาซุ้มยาดองเราจะเปิดกิจการกี่โมง <laughs> นี่ อันนี้จุดเช็คอินเลย เดี๋ยวฉันจะไปนั่งชิงช้านะแกอยู่ตรงนี้ หมูกระทะ ปิ้งย่างบาร์บีคิวรอบหน้านะกระบี่แล้วว่า เดี๋ยวรอบหน้ามาเนี่ย กุ้งเผา ต้องมา มันต้องสูงเนอะ อันนั้นดูเตี้ยไปหน่อย เฮ้ย
ใหม่บ้างหรือว่ามันมีอยู่แล้ว
ฮะ
ต้นใหญ่ๆ
มีอยู่แล้วไง ต้นชงโค เดี๋ยวพอมันออกดอกนะ มันจะเป็นสีชมพูเลย สวย นี่มาโยกเยกเอยน้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคลอง หมาหางงอกอดคอโยกเยก คุ้มแหละ มีเด็กมาเล่น2คน นี่เป็นต้นไม้ที่เราย้ายจากหน้าบ้านมาอยู่ตรงนี้ ต้นนี้นะ เดี๋ยวพอใบมันออกนะ มันจะแบบหูยสวยเลยเป็นร่มเงา ไว้คอยบังแดด อันนี้ก็เป็นต้นจิกน้ำ เดี๋ยวพอมันออกนะ ดอกมันก็จะเป็นสีแดงมั้งหรือชมพูห้อยลงมา สวย แต่ตอนนี้น้องผัดใบ สู้ๆนะลูก นะ นี่เดี๋ยวดู เดี๋ยวบีอยู่ตรงนี้ แม่จะเดิน อันนี้ นี่คือต้นนะคะ โซ่ทองคล้องใจ สวยเนาะ มันพอดีกับบ้านมากเลยอะ แต่ชอบความดอกความอะไรเนี่ยเดี๋ยวพอจิกน้ำมันก็จะห้อยประมาณนี้ละมั้งตอนนี้ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวอยากจะหาแบบ ไม้หอมอะมาลงมีคนแนะนำว่าดอกลาตีกลางคืนจะหอมมากแล้วก็พยอมแล้วก็ปีบ แล้วก็ อะไรวะเยอะมาก ใครมีไม้หอมอะไรแนะนำลองคอมเมนต์มาหน่อยนะคะทุกคนเพราะว่าจอยอยากลงไม้หอมมากเลยอะรู้สึกว่า อุ้ยถ้าได้ไม้หอมมามันจะ feel ดีมากเลยตอนนี้ นี่และนี่ก็คือซุ้มกุหลาบของเราที่เราเอาดินมาเติมนะคะ เมื่อก่อนหน้านี้ น้องเหมือนจะล่อแร่ หอมปะวะ วันนี้ไม่ค่อยมีกลิ่นเลยอะ
เพิ่งลงดินเดี๋ยว
เฮ้ยไม่ค่อยมีกลิ่นเลยอะดอกพวกเนี้ย
สู้บนบ้านไม่ได้
โอ้
น่าจะแล้วแต่สายพันธุ์
ไม่มีกลิ่นเลยอะ
น่าจะแล้วแต่สาย
โอ้ อีตัวนั้นนะ work อีดอกชมพูอะที่เปิดคลิปมาใครรู้จักคอมเมนต์มาหน่อยนะคะว่าน้องคือดอกอะไร เดี๋ยวจอยจะไปซื้อเพิ่มเพราะน้องสวยมาก อ่ะและนี่ก็คือบรรยากาศนะคะในยามค่ำคืนของบ้านสวนชวนฝันของจอยจ้า ให้ซูมมาดูดอกน้องใกล้ๆดีกว่านี่ สวยมากเลยแต่ว่าน้องไม่มีกลิ่นนะ สวยมากเลยอะ วันนี้น้องหลุดไปอันนึงหัวใจจะวาย คือแบบมันสวยจนไม่อยากให้น้องแบบหายไปไหนอยู่ตรงนี้นานๆนะเธอ
แค่ดวงเล็กๆแต่ก็ลงมาเต็มเลย
เนอะ แก ไม่เคยเห็นแต่ในรูปนะไม่คิดว่าไอ้ห่าต้นจริงมันจะสวยขนาดนี้อะ เนอะป่ะแกคิดดูใช่ลงไม้ดอกเยอะๆอะเนาะไม้หอมไปโอ๊ย happy
เป็นไร
มาปิดคลิปด้วยดอกกุหลาบอันนี้หน่อยใครรู้ชื่อน้องคอมเมนต์มาหน่อยค่ะ อยากจะได้น้องเพิ่มค่ะเพราะน้องหอมชื่นใจมาก ซูมใกล้ๆหอมอ่ะ
นี่ตัวอะไร
ใครมีกูนี่หน้ากูค่ะ ค่ะหน้าสดด้วยใครกลัวของพระแต่น่าจะหลายวัดหน่อยเพราะว่าเป็นผีบ้า ใครมีแบบกุหลาบหอมๆแนะนำก็คอมเมนต์มาหน่อยใครมีพวกต้นไม้ไม้หอมคอมเมนต์มาหน่อยนะคะจะได้ไปไล่ซื้อ <laughs> จะลงให้หมดเอาไม่ให้มีทางเดินกันเลยทีเดียว <laughs> ดูเอากับกูเซ่ไปนอนดีกว่าไหมล่ะนาที 5แล้วไม่ได้พักเลย
บาย
เจอกันพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปเดินตลาดเช้าอู่ทอง ถ้าไปไหวนะ